สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ ในประเด็นเรื่องรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งเป็นโครงการระบบขนส่งมวลชนทางราง ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.มีการทดลองเปิดให้บริการรถไฟสายสีแดง บางซื่อรังสิตและบางซื่อตลิ่งชัน โดยให้บริการฟรี 3 เดือน โครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง มีระยะทางรวม 41 กิโลเมตร 13 สถานี แบ่งเป็นช่วงบางซื่อรังสิต 26 กิโลเมตร 10 สถานี และช่วงบางซื่อตลิ่งชัน 15 กิโลเมตร มี 3 สถานี ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนบริเวณชานเมือง ให้เดินทางเข้าใจกลางกรุงเทพได้ภายใน 30-45 นาที ซึ่งได้มีช่อง YouTube ของคนต่างชาติหลายช่องได้ทำรีวิวในเรื่องนี้ และพาไปเยี่ยมชม เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนต่างชาติ หลังจากที่ได้ดูคลิปว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ซึ่งช่องนานาความคิดได้รวบรวมมาจาก YouTube ช่องต่างๆค่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก กรุงเทพมีระบบรถไฟใหม่ๆมากมาย ให้เราสำรวจในการเดินทางไปกรุงเทพในครั้งหน้า คอมเมนต์ต่อมา ฉันทึ่งกับการพัฒนาระบบรางอันยิ่งใหญ่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดูสุขุมวิทเป็นตัวอย่าง ในปี 2536 ยังไม่มีการก่อสร้าง BTS เลย ฉันได้ไปเยี่ยมในปี 2538 ได้มีการสร้างเสา ตอนนี้มีหลายสายที่เสร็จสมบูรณ์ คอมเมนต์ต่อมา การนั่งรถไฟ ดูราบรื่นและค่อนข้างดี ฉันหวังว่าฉันจะได้ใช้มันเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมา ในที่สุด มีรถไฟจากดอนเมืองเข้าเมืองแล้ว ไม่ต้องนั่งแท็กซี่อีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมา ไม่รู้ว่าอีก 3 เดือนข้างหน้า ฉันจะได้ไปสัมผัสประสบการณ์ที่เป็นหนึ่งในคนที่ได้นั่งฟรีไหม คอมเมนต์ต่อมา ต่อไปนี้เวลาฉันไปสนามบินดอนเมือง ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการหารถไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมา แค่ 2 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเปลี่ยนไปมาก จากความทรงจำ คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าเปิดให้บริการอีก 2 เส้นทางแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปประเทศไทยตอนไหน คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยทำได้เยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา มันจะสะดวกมากต่อการไปสนามบินดอนเมือง คอมเมนต์ต่อมา ยอดเยี่ยมมาก สำหรับคนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินของแอร์เอเชียบ่อยๆอย่างฉัน คอมเมนต์ต่อมา แต่ฉันชินกับการบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ คอมเมนต์ต่อมา ยิ่งดูประเทศอื่นๆ ยิ่งเศร้าสำหรับ2เส้นทางรถไฟฟ้า ของไซ่ง่อนและฮานอย คอมเมนต์ต่อมา เวลาไปสนามบินดอนเมือง จะสะดวกมากที่ไม่ต้องไปรถบัส คอมเมนต์ต่อมา สำหรับฉันสะดวกมาก แต่ไม่รู้ว่าฉันจะได้ไปอีกเมื่อไหร่ คอมเมนต์ต่อมา ช่วงนี้มีแต่โควิด เลยทำให้ไปไทยยังไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา คราวหน้าเวลาไปกรุงเทพไม่รอรถโดยสารแล้ว มีรถไฟฟ้าที่สะดวกสบาย คอมเมนต์ต่อมา กัวลาลัมเปอร์ สิงคโปร์ กรุงเทพ เป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมา นี่เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของสถานีดอนเมือง อีกครึ่งหนึ่งจะสร้างในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิและอู่ตะเภา ดอนเมือง สถานีจะเป็นสถานีที่รองรับรถไฟความเร็วสูงทางไกล ในอนาคตจะมีโครงการปรับปรุงสนามบินดอนเมืองอีกหลายโครงการ ฉันหวังว่าข้อมูลจะยังถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยเจอประสบการณ์แย่ๆ ที่เวลานั่งแท็กซี่แถวดอนเมืองมาหลายชั่วโมง เส้นทางรถไฟสายนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม คอมเมนต์ต่อมา ฉันชื่นชมระบบขนส่งในกรุงเทพจริงๆ หนึ่งในการขนส่งที่ดีที่สุดในเอเชียจากลอนดอน คอมเมนต์ต่อมา สำหรับคำตอบว่าทำไมจึงสร้างสถานีรถไฟขึ้นที่นั่น เพราะสนามบินดอนเมืองมีแผนจะสร้างอาคาร 3 ซึ่งอยู่หน้าสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง รฟท.คอมเมนต์ต่อมา ฉันบินไปสนามบินดอนเมืองจากลอนดอนตลอดช่วงปี 1990 และยังเคยนั่งรถไฟธรรมดา จากสถานีดอนเมืองไปยังสถานีหัวลำโพง ชั้น 3 ราคา 5 บาท ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ฉันคิดว่าฉันเป็นชาวต่างชาติคนเดียวที่ขึ้นรถไฟจากดอนเมือง มันเป็นเส้นทางลับของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ขอให้โรคระบาดผ่านไปเร็วๆ รอไปประเทศไทยไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ยอดเยี่ยม ประเทศไทยไม่เคยหยุดนิ่งพัฒนาในช่วงเวลาระบาด มีระบบขนส่งที่ดี น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมา การเดินทางไปสนามบินดอนเมืองจากตัวเมืองจะง่ายกว่าเมื่อก่อน ฉันรอเรื่องนี้มานานมาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันรอ 22 ปีสำหรับสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันจะใช้เมื่อฉันได้รับอนุญาตให้เข้าสู่กรุงเทพ หวังว่าคงจะได้ใช้เร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้เรามีทางเลือกอื่นในการคมนาคมเมื่อลงที่ดอนเมือง ทำได้ดี คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เขียนไว้เป็นภาษาเวียดนามค่ะ ความอัปยศของเวียดนาม ไทยไปไหนต่อไหนแล้ว เวียดนามยังไม่เสร็จ คอมเมนต์ต่อมา เยี่ยมมาก ฉันจะลองใช้เมื่อไปกรุงเทพครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมา มันเป็นข่าวที่ดี มีรถไฟฟ้าสู่ใจกลางเมือง คอมเมนต์ต่อมา รอสายนี้เปิดตั้งแต่ปี 2559 ไม่ต้องนั่งรอรถเมล์จากฟิวเจอร์ หรือนั่งรอรถติดอีกแล้ว เพียงนั่งจักรยานยนต์ไปลงสถานีรังสิตแล้วตรงเข้ากรุงเทพ วิเศษมาก คอมเมนต์ต่อมา ทุกอย่างดูชัดเจนมาก ทั้งภายในและภายนอกรถไฟ ในฮอลแลนด์ รถไฟมักจะสกปรกอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมา ค่อนข้างยากสำหรับชาวตะวันตกที่จะออกเสียงบางซื่ออย่างถูกต้อง อย่างน้อยในภาษาอังกฤษก็ไม่มีเสียงที่เหมาะสมสำหรับสระไทย ฉันเดาว่ามันคล้ายกันกับในภาษายุโรปตะวันตกอื่นๆด้วย โชคดีที่เรามีสระอือ ในภาษารัสเซีย ซึ่งโดยทั่วไปออกเสียงเหมือนกัน ฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมา เส้นสีแดงคือความร่วมมือระหว่างไทยและญี่ปุ่น ดังนั้นรถไฟจึงนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ใช้เวลาสร้าง 14 ปี ฉันเห็นแล้วทำให้น้ำตาซึม ฉันรอมานานแล้ว รถไฟขบวนนี้จะวิ่งไปชานเมืองรังสิต นอกจากสายสีแดงแล้ว ปีนี้จะมีรถไฟเปิดให้บริการอีก2ขบวน สีชมพูและสีเหลือง ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปในปีหน้า คอมเมนต์ต่อมา สวยจริง ดีกว่าที่แคนาดา คอมเมนต์ต่อมา สวยงามทำได้ดีสำหรับการออกแบบที่ยอดเยี่ยมในกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมา รถไฟสายสีแดงดูสวยงาม ยิ่งใหญ่มาก ทั้งตัวสถานีรถไฟและตัวรถไฟฟ้าเอง โควิด -19 ทำให้ไม่มีโอกาสได้ไปกรุงเทพช่วงนี้เลย ขอให้โควิดคลี่คลายไวๆ แล้วเจอกัน คิดถึงกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมา ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าสะอาดมากที่เอเชีย ที่เยอรมนีสกปรกมากทั้งภายในสถานีรถไฟและนอกสถานี มีคนเมาหลายคนนอนหลับในรถไฟ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ เหมือนจะเร็วกว่า BTS บรรยากาศภายในโบกี้ที่ดูสะอาดตาด้วยแสงสีขาว ให้ความรู้สึกที่ตื่นตัวมากกว่าภายในรถไฟฟ้า BTS ต้องหาโอกาสมาใช้บริการสักครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติต่อเรื่องรถไฟสายสีแดงที่เปิดใหม่ในกรุงเทพ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ